วันนี้นะครับคดีของน้องแตงโมก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่สำคัญก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้นะครับอัยการนะครับจะสั่งนะครับไปทางไหนก็คือจะสั่งฟ้องหรือจะสั่งเลื่อนนะครับเราก็คงต้องมารอรุ้นอัยการสำหรับวันนี้นะครับที่สำคัญก็คือว่าได้ข่าวว่าคุณแม่เนี่ยได้ไปทำการถอนฟ้องเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นข่าวที่ยังไม่ได้กรองนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเป็นข่าวที่ยังไม่กรองแต่มีข่าวมาว่าคุณแม่เนี่ยได้ทำการถอนฟ้องแล้วซึ่งต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าคุณแม่ไปถอนฟ้องจริงไหมและถอนฟ้องได้จริงหรือเปล่าอันนี้เราคงต้องมารอดูกันเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ มีข่าวมาเฉยๆนะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับว่ามีการถอนฟ้องจริงไหมนะครับหรือว่าถอนฟ้องได้แล้วจริงไหมอันนี้เราต้องมารอดูกันแต่ที่แน่ๆนะครับวันนี้อัยการนะครับรอดูว่าอัยการจะมีคำสั่งยังไงต่อนะครับเพราะว่าอัยการนัดฟังคำสั่งวันนี้นะครับก็จะเป็นสั่งฟ้องหรือสั่งเลื่อนเราก็คงต้องมารอดูกันเพราะคดีนี้เป็นคดีที่สำคัญมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่ผมเคยพูดเสมอนะครับว่าคดีนี้นะครับ ถ้าเกิดต้องการ ทวงความยุติธรรมให้กับน้องเนี่ยนะครับเพียงแค่นะครับผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ต้องการทวงความยุติธรรมให้กับน้องจริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะทวงความยุติธรรมให้กับน้องแต่ถ้าเกิด ผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ไม่ต้องการทวงความยุติธรรมให้กับน้องนะครับก็เท่ากับทุกอย่างก็คือจบนะครับจบก็ต้องรอรุ้นว่าทางกฎหมายเองนะครับทางขั้นตอนของอัยการเองจะเป็นยังไงเท่านั้นเองแต่ว่าทางที่คนได้ชื่อว่าเป็นแม่เนี่ยจากการที่ให้สัมภาษณ์มาทั้งหมดเนี่ยเราก็รู้อยู่นะครับว่า เหมือนกับว่า ทางคนที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่เนี่ยไม่ต้องการที่จะเอาผิดนะครับผู้ต้องหากลัวผู้ต้องหาจะโดนลงโทษนะครับกลัวผู้ต้องหาจะติดคุกกลัวผู้ต้องหาจะต้องเดือดร้อนนะครับครอบครัวของผู้ต้องหาเดือดร้อนเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่าผู้ที่เป็นแม่เนี่ยเขากลัวผู้ต้องหาจะเดือดร้อนกลัวผู้ต้องหาจะได้รับโทษอยู่แล้วนะครับนะเราก็ต้องรู้ว่าขบวนการยุติธรรมเนี่ยหนึ่งคนที่เสียชีวิตไปนะครับจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นอุบัติเหตุหรือประมาทหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องมาสืบสวนสอบสวนแต่หลายๆคนมีข้อพิรุธมีข้อสงสัยตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุการณ์คดีจนณวันนี้ก็มีข้อสงสัยหรือพิรุธมากมายที่ทำให้ประชาชนสงสัยเราก็มารอดูกันนะครับว่าหนึ่งชีวิตที่เสียไปจะได้รับความยุติธรรมกลับมากับขบวนการยุติธรรมไทยหรือไม่อันนี้เราก็ต้องมาติดตามรอดูกันต่อไปนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้รอดูนะครับว่าอัยการนะครับจะสั่งไปทิศทางไหนจะสั่งฟ้องหรือจะสั่งเลื่อนหรือจะยังไงและอีกอย่างหนึ่งก็คือรอข่าวสรุปว่าคุณแม่เองเนี่ยนะครับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่เนี่ยได้ไปถอนฟ้องเนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าไปถอนฟ้องแล้วหรือยังนะครับหรือถอนฟ้องได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยแต่มีข่าวออกมาว่าถอนฟ้องเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องรอการยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้เราก็ต้องมารุ้นกันต่อไปนะครับว่าคดีนี้จะไปทางไหนหรือคดีนี้จะเป็นยังไงต่อไปรอลุ้นกันนะครับผม